เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งวิธีการเพิ่นเอาบั้งไฟขึ้นฐานนะครับ แล้วก็ก่อนบั้งไฟสิจุดมันสิมีไฟกระพริบขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตมันสิมีไฟกระพริบ เนี่ย บั้งแรกเป็นของค่ายเบิกฟ้านครแจนะครับ
นะครับในปีนี้นะครับ เป็นปีแรกที่
ได้ยินว่ามีบั้งไฟแสนประกวด 18บั้งนี่คือฐานใหม่นะครับ
ท่าน เมืองของเรานะครับ มาสัมปทาน เราจึงได้เตรียมบั้งไฟ
ฐานใหม่ ตรงนี้เพิ่นยัง
นะครับ หลังจากเปิดแล้ว
จุดด้วยแบตเตอรี่มั้งครับ
ท่านจะได้ชมการจุดบั้งไฟแสนบั้งแรกของฟ้าหยัดนะครับเงินดีโลทอง
เนี่ย เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง
นะครับ
บั้งไฟแสนบั้งแรก
จุดบั้งแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
นั่น
มีลูกบั้งไฟ
คนถือต่อนี่น่าสิเป็นหัวหน้าค่ายส่วนมากคนถือต่ออันนี้สิเป็นเจ้าของบั้งไฟครับ
นะครับลูกบั้งไฟ ก็ประชาสัมพันธ์ให้งานป้องกันดูฐานด้วยนะครับ ดูความปลอดภัยของลูกบั้งไฟ
อันนี้
นะครับการยึดการเหนี่ยว
เพิ่นสิบั้งไฟประดับนำนี่ครับ
บั้งไฟของเรา
ก่อนสิจุด
ให้มั่นคง
เดี๋ยวสิเบิ่ง
เพราะว่า
บั้งแรก
ในปีนี้เรา
เพราะว่า
ได้รับ
เดี๋ยวตอนเพิ่น
สปอนเซอร์
เอาบั้งไฟขึ้นผมสิเอาออก
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระทิงแดงโสมฮีโร่
ถ้าบั้งไฟอยากเบิ่งหลายก็
น้ำโซดาลีโอ
พนมไพรครับแต่เบิ่งลำเซิงแล้วก็
นะครับ แต่ต้องประชาสัมพันธ์นะครับด้วยตัวบทกฎหมาย
โอ้ลำเซิงสุวรรณภูมิเฮ็ดคักครับสมกับไปขอถ้วยพระราชทาน
นะครับ ห้ามเล่นการพนันทุกชนิด นะครับห้ามเล่นการพนันนะครับ
พระเจ้าอยู่หัวมาแข่งกัน
ถ้าเราจับได้เราจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน
คำว่าตะนายครับแข่งกัน คักนะเท่าที่เบิ่งเอาเป็นเอาตายเลย
นะครับ ห้ามเล่นการพนันเด้อ
นี่ครับรถบั้งไฟเพิ่นก็ทยอยบั้งไฟเข้ามา บั้งไฟเข้ามาแล้วเพิ่นสิมีหม่องพู้นครับหม่อง
ปีนี้บั้งไฟแสนบั้งแรกนะครับ
ทางต่อบั้งไฟเป็นร่วมบั้งไฟไว้
ถือว่าจุดเร็ว นะครับ
นี่ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงบั้งไฟแสนชนะเลิศอันดับ
เดี๋ยวเพิ่นเอาบั้งไฟขึ้นฐานแล้วผมสิหนีครับ <laughs> ผมก็ย้านเนี่ย
2นะครับเงินสด 5,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ห้ามเล่นการพนันด้วย
โฆ ษกบอกว่าไม่ต่ำกว่า300เจ้าของค่ายบั้งไฟบอก4ขึ้นครับ <laughs> 4ขึ้นนี่หลายเด้ครับ เจ้าของค่ายเพิ่นบอก4ขึ้นว่าซั่นนะ <laughs> 40ขึ้นหมายถึง400 วินาทีนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
นี่ จุดบั้งไฟ ยุคใหม่ครับเพิ่นใส่การจุดด้วย แบตเตอรี่ บรรจุกับต่อเชื่อมกับไฟฟ้าอันนี้ใช้จุดด้วยแบตเตอรี่ครับที่เห็นยโสธรผ่านมาเพิ่นจุดด้วยไฟฟ้า บั้งไฟประกวดยโสธรบ่มีบั้งใดถึง400วิเลยครับ แต่ลุงเจ้าของบั้งไฟเพิ่นรับประกัน400วิของค่ายเบิกฟ้านครแก่สิเบิ่งนะครับว่า สิได้บ่
ครับบั้งไฟนะครับทุก
46 24บอกค่ะ46 24
วันนี้ เบิกฟ้า
4 นาที
นครแก่ นะครับ
4เอ้า
แล้วก็โชคนะครับหยงหยง นะครับของค่ายนะครับต้องเรียกว่า เป็นค่ายที่สามารถ
อันนี้ข้างบนข้างบนต้องมัดอีกบ่
ไปดูใกล้ๆได้เลยนะครับการออกหรือการอย่างบ้านเฮาหลงตูเนาะ
บ่มัดแล้วบ่ เอ้า คือสิขึ้นตรงเขาแต่
ได้ดีนะครับ เราต้องสงสัยนะครับว่านะครับการย้ายฐานบั้งไฟของเรา เนื่องจากว่า บั้งไฟนะครับ ตามทิศทางลมเราต้องดูพยากรณ์อากาศ
อันนี้
รถที่อยู่หลังฐานนะครับให้ขยับไปเลื่อนด้วยนะครับ
หัวหน้าค่ายบั้งไฟนะครับเบิกฟ้านครแจ ลุงเพิ่นการันตี 400 วินะครับ
บั้งไฟหมื่นนะครับบั้งไฟหมื่นของเทศบาลขึ้นฐานไว้รอเลยนะครับ
สิเฮ็ดได้บ่บั้งแรกของสุวรรณภูมิปีนี้ครับ
บั้งไฟต่างๆขึ้นฐานไว้รอได้เลยที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ
ลุงการันตี 400 ขึ้นครับในขณะที่
ในการจุดก็เหมือนเดิมครับแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำฐาน
ยโสธรได้แค่ 376 วินะฮะ
นะครับเราจะได้ลงทะเบียนถ้าบั้งไฟหมื่นเราจับเวลาให้
ถ้า 400 สี่ถาเบิ้งด้วยครับเด้อ
แต่ไม่มีรางวัลแต่บั้งไฟแสน เรา มีรางวัลให้นะครับท่านแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมยัง
<laughs> อันนี้คือฐานบั้งไฟ
นี่ดูนะแบตเตอรี่
อันนี้ก็ ค่อนข้างจอดรถ
แบตเตอรี่นะครับดูแบตเตอรี่ด้วย
ก็
ไม่ใช่บั้งไฟเสร็จก็รอแบตเตอรี่อีก
อันตรายกว่าทางพนมไพรหรือ
เช็คคนละอย่างไปเลยนะครับ
ยโสธรอยู่นะครับ
บั้งไฟ
เพราะมันอยู่ไกลกันไม่ถึง 100 เมตรนะ 50 เมตร
ทำบั้งไฟไปแบตเตอรี่ดูแบตเตอรี่นะครับ
นะครับ แต่เครื่องไกของ
นะครับท่านนะครับไม่ต้องไปให้กำลังใจกันเยอะนะครับทำคนละ
แล้วผมดูรัศมีฐานบั้งไฟ มันเหมือนจะปล่อยขึ้นตรงมากอ่ะ
ที่ เก้าเก้ามั่ง
มันไม่ได้เอียง70 องศา
เร็วมันจะเร็ว
เหมือน
ตั้งสายไฟเอาขึ้นเลย
ทางยโสธรนะ ฐานค่อนข้างตรงบั้งไฟดูเหมือนทำทรงกลัวบั้งไฟเล็กนะ
สายไฟ
เดี๋ยวตอนมันจุดผมก็จะ
นี่ก็ระวังนะครับ
หนี ครับหลังรถเทศบาล
ตามธรรมเนียมนะครับ บั้งไฟจะได้
ตรงนี้ผมน่าจะไม่อยู่ทั้งวันนะครับ เพราะว่าการจุดแต่ละกระบอกใช้เวลานานมากแล้วผมจะรอดูว่าฐานใหม่ที่เขาทำ ดูรัศมีการตั้งของบั้งไฟมันจะขึ้นชันนะครับ ไม่ได้ขึ้นทะแยง 80-90 องศาเหมือน ยโสธรถ้าผมดูการตั้งฉากของเมืองบั้งไฟนี้อาจจะขึ้นตรงด้วย ครับ เขาจะเตรียมจุดบั้งไฟแล้วนะครับ บั้งไฟบั้งแรกที่สุวรรณภูมินะ การมันจุดด้วย แบตเตอรี่ <laughs> ประธานไม่มาจุดแน่ๆผมไม่แน่ใจว่ามีบั้งไฟเอด้วยผม ดูนะครับ ดูการจุดบั้งไฟสมัยใหม่ครับ นายอำเภอเป็นคนจุด ก็คือจุดจากนะฮะเขาใช้ไฟฟ้าจุดมาเป็นตัวกลาง เนี่ยดูนะครับ ให้ดูที่จุดบั้งไฟ
กับป๋าหยัด
นะ จากฐานมาก็ไกลพอสมควรนะฮะ
เทศบาลอำเภอสุวรรณภูมิ เป็นบั้งแรก ขอเจ้าภูมิเจ้าตาเจ้าที่เจ้าทานอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบั้งไฟในมื้อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นปลอดภัย ตั้งแต่บั้งแรกไปจนถึงบั้งสุดท้าย บั้งไฟพร้อม คนพร้อม ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้เวลาหลายๆ ได้เวลาเยอะๆ เบิกฟ้านครแก ป๋าหยัด ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง ไป
เตรียมตัวครับ บั้งแรก อย่าปล่อยใจเลยครับ จุดมาแล้วครับ นี่ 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 ดูครับ จุดบั้งไฟบั้งแรก บั้ง โอ้โห สุดยอด การจุดบั้งไฟ ดูนะครับ ใช้ลูกหนูยิงออกมาจากประธานเป็นคนเปิดนะ มีบั้งไฟประดับ บั้งไฟเอครับ อันนี้ อันนี้บั้งไฟเอครับ ถ้าเป็นกลางคืนจะมีสีแสงนะครับ เนื่องจากกลางวันจะไม่ค่อยมี ตะไลครับ ทางนู้นมีตะไลก่อนนะ อันนี้ตะไลแสนเนี่ยครับ เวลาลงเขาบอกว่ามันจะมีร่ม อันนี้ตะไล ตะไลแสนนะ ขึ้นสูงมาก ดูตะไลกันนะครับ มีร่มกลางแล้วนะครับ เอ๊ะ มีร่มกลาง มีร่มกลาง ตะไลมีร่มกลางนะ ตกไม่ไกลด้วย อ้าว เดี๋ยวดูตอนลง ตะไลลงก่อนก็เด้อ ค่อยจุดเด้อพ่อใหญ่ เอา
บั้งไฟพร้อม คนพร้อม ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำเวลาได้เยอะๆ
บ่ให้เบิ่งตะไลก่อนบ่ครับ
ป๋าหยัด ไปงานจงโชคดี สาม
สอง หนึ่ง เอาขึ้นแล้วครับ ไฟกระพริบแล้ว นี่ครับ โอ้ ผมว่ามันน่ากลัว
เบิกฟ้านครแก ที่นี่เลย การเดินทางในจังหวะแรก
น่ากลัว
ระบบล้างระบบเผาทำงานสมบูรณ์แบบ
เห็นไปครับ มันก็ขึ้นตรงครับแท้ มันก็ขึ้นตรงครับแท้
หันหัวมาทางฐานครับ
มันอยู่ที่เขาวางฐานเนี่ย ฐานตรงมากอะ บั้งไฟก็ขึ้นตรง
นครแกโดยทีมงานป๋าหยัด เริ่มโยก
น่ากลัวนะครับ ผมอาจจะไม่อยู่ยืด อาจจะหนีแล้วครับ บั้งไฟขึ้นตรงอย่างนี้ดูยาก
ติดโปรยปราย
มันไม่ไปทิศทาง
หางดี
เขาการันตี 400 วิ เจ้าของค่ายเบิกฟ้านครแก
เบิกฟ้านครแก
นี่ยังขึ้นอยู่ครับ
มาหน่อยก็ไม่ติดตามกันไปเรื่อย
ของยโสธรบั้งที่ได้ที่ 1 ไม่ถึง 400 วินะครับ
แน่นอนของเขา
รู้สึกจะ 376
มันยังติดตลอดครับ 150 คะแนนมาละ
นี่เพิ่ง 150 วิ
เบาๆ
ของค่ายการันตี
อันนั้นเดินทาง
ไปแล้วครับ ลุงบอกว่าไม่ต่ำกว่า 400 วิ จะดูนะครับ จะถึงไหม
ชัดเจนครับ ตรงๆ เลย 200 คะแนนมา
200 วิผ่านไป ลุงเขาบอกจะเอา 400 วิ จะดูนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปวัดเอาครับ ใจเย็นๆ ครับผม องศานี่ตรงๆ พี่น้อง ยกเบาๆ เบาๆ มาอยู่ เบิกฟ้านครแก ป๋าหยัด
มองไม่เห็นทิศทางแล้วครับ
แน่นอนของป๋าหยัดอีหลีนะครับ แน่นอนของเบิกฟ้านครแก โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงครับ 260 คะแนนผ่าน
260 แล้วครับ
อัตราเพื่อนๆ ครับ พื้นเดียวพี่น้อง ตามเป้าการชัดเจนแล้ว ลงไกลพี่ไกลน้อง
เขาบอกว่าลงไม่ไกลฐาน
แน่นอน
แรกประเดิมดีครับ
ชัดเจนตลอดทางครับ เบิกฟ้านครแก
น่าจะเกิน 300
โยกเบาๆ วนเบา
เขายังมองเห็นบั้งไฟเพราะเขามีกล้องเบิ่งนะครับ
300 ผ่านไป
300 โอ้ บั้งแรก
แตะๆ 400 พุ่นน่ะพี่น้อง เออ นครแก ยอดเยี่ยมของเขาครับ
ไปทางใดอ่ะ <laughs> มันมองไม่เห็นแล้ว <laughs> นี่ก็ยังลุ้นบั้งไฟที่จุดเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่ครับ ผ่าน 300 วิแล้ว เนี่ย บั้งไฟมันไม่ไปทางฐานที่จะควรไป มันตีลังกากลับนะครับ นะ
เบิกฟ้านครแก ฟ้าเพื่อนๆ ครับ แล้วครับ โยกหัวทางซ้ายหางทางขวา เบิกฟ้านครแก
เออ เห็นแล้วครับ ไกลเติบ ไม่อยู่ ไม่ลงใกล้ ไม่ลงใกล้ ไปไกลอยู่ครับ
350 คะแนนผ่าน
เห็นแล้ว
ยอดเยี่ยมครับ 70 จะผ่านแล้วเด้อ
นี่ลุงเขาบอกว่า 400 ขึ้นนะฮะ นี่ใกล้ความจริงแล้ว จะดูนะครับว่าจะถึง 400 วิไหม
80 คะแนนผ่าน
380 แล้วครับ ถึงแน่ๆ ครับ
มีน้ำหนักครับ ลดระดับเร็ว
เดี๋ยวผมดู
90 คะแนนผ่าน
โอ้ยลุง ถึงอ่ะ
เริ่มลดระดับเร็วแล้วนะครับ เบิกฟ้านครแก
โอ้ย บั้งแรกประเดิมเบิกฟ้านครแก
400 นี่เขาก็แตะไปไหนเออ
400 แล้วครับ
ตั้ง ท่านครับ 405 คะแนน โอ้ ป๋าหยัดอยู่ที่หนึ่งเลย ป๋าหยัด
มาอันดับแรก อันนี้อยากจะทำอะไรเนี่ย
บั้งไฟหมื่นของป๋าหยัดขึ้นฐาน
บั้งไฟหมื่นครับ
บั้งไฟหมื่นเนี่ย มันโค้งลงก่อนนะ
เบรกได้ขวางได้ในองศาที่
นี่บั้งไฟหมื่นนะครับ
ยังคงดันครับ สำหรับบั้งไฟหมื่นของป๋าหยัด สุดสวายบั้งครับ
ของป๋าหยัดชุมชน
ครับผม บั้งไฟ
นี่ผมจะพามาดูที่เขาเอาบั้งไฟมารวมนะครับ
ให้หันหน้าเข้าฐาน แบบบั้งไฟเข้าฐาน เราเอาบั้งไฟขึ้นฐานให้เป๋หาง
ก็มาเตรียม
นะครับ
เพิ่นมาเตรียมตัวเอิ้นทั่งต่อครับ
นครแกครับ จะได้เวลาหลายนะครับ
สี่ทั่งต่อ
ปากขาวนวล
ให้ดูวิธีเขาทำ ตรงนี้ปลอดบุหรี่นะครับ เอาบุหรี่ไม่ได้ นะครับ
ครับ จากนั้นยังแค่มาที่หัวครับ ใส่หัวเป็น
ไฟจากหลาย
เป็นตัวเบี่ยงตามนะครับ ปากขาวนวลพื้นๆ ครับ
เนี่ย
เวลาตอนนี้เพิ่งจะ โอ้ บ่ทันได้ 170 อยู่นะครับ เพิ่งจะได้ 170 นะครับ ไปของป๋าหยัด
บั้งไฟหมื่นขึ้นฐานเป็นของเทศบาลสุวรรณภูมิ
180 คะแนนผ่านไป องศาพอสูงแล้วนะครับ หัวยังถลามาถึงช่วงล่าง
เขาจะเอาบั้งไฟมารวม
นะครับ
มาแหย่ต่อ
ฟ้านครแกตามลงมา ปรับ 190 คะแนน ถวายอีกหนึ่งบั้งครับ หน้าฐานแจ้งไปที่กองในกลางเลยครับ
สุวรรณภูมิครับ สร้างบั้งไฟ เพิ่นเอาบั้งไฟมาทั่งต่อ
หนุ่ม นอท โดยเทศบาล บั้งไฟหมื่นฐานสาม
บั้งไฟหมื่นครับ บั้งไฟหมื่น
ของเทศบาลสุวรรณภูมิ
บั้งไฟหมื่นกำลังตกแต่งบนฐาน บ่มีรางวัลเด้อ บั้งไฟหมื่น แต่ว่าครับผมก็ดูแลเรื่องเวลา กำกับเวลาให้อยู่นะครับ เอาเรื่องคิวนะครับ ตอนนี้ทาง
ครับ
เจ้านายเพิ่นส่งลำดับ
เตรียมเอาบั้งไฟมาเตรียม ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คิวหนึ่งนี่เป็น
10 11 12 13 14 บั้งที่ 14 จุดไปแล้ว ถ้าไม่มีมาเพิ่มอีกน่าจะ 14 บั้ง
ฟ้าก้อนแก่จุดไปแล้ว เทพโจโฉนี่มาสองบั้งครับ เทพโจโฉนี่ ขอบั้งหนึ่งได้บ่ เทพโจโฉ ตอนนี้มันดันคิวแล้วนี่ เป็นเทพโจโฉ
บรรยากาศที่จุดบั้งไฟ
เป็นทีมงานของอย่างที่มันลงเลข 3 เลข 13